สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้ง <coughs> วันนี้เราจะมาแยกน้องแตงกวา ย้ายบ้านให้น้องแตงกวาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นชุดเข้าโรงเรียนอนุบาล <coughs> อันนี้ชุดอนุบาล น้องแตงกวาต้องไปในชุดอนุบาลก่อน โอ้โห พอดีมีมือ ไม่มีคนถ่ายคลิปให้ ที่จริงเราทำตอนเย็นดีที่สุด ลงกล้า รากเขานะคะพอดี พอดีย้ายกล้าเลยขนาดนี้ ถ้าโตกว่านี้ รากเขาก็จะกระทบกระเทือนเยอะ เราทำตอนเย็น เรางอกก่อนเราจะจะ มันก็จะดีว่าต้นไหนไม่สวยอ่อนแอ เราก็ไม่เอา แล้วก็ ทีละต้นนะคะ จะมาเป็นแฝดก่อน พอดีทำมือเดียว ก็เลยต้องหยิบแบบนี้ออกมาก่อนค่ะ วันนี้ตากล้องไปไหนไม่รู้ค่ะ น้องแตงกวาพันธุ์ดีพันธุ์ดก เราจะปลูกเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูว่าโอเคไหมนะต้นนี้น่าจะไม่แข็งแรงเอาไว้ก่อนต้นเล็กเราก็แยกไว้ก่อนกดดินให้แน่นนะคะทำตอนเย็นเราก็จะไม่เหี่ยว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นคลิปใหม่ๆ แต่ลงทุกวันค่ะ ช่องนิตยาการ์เด้นสวนครัว เราจะหัดทำคลิปเล่นๆ ทำคลิปเวลาหลังเลิกงาน เราไม่ปลูกเฉยๆ เราจะทำคลิป ให้เพื่อนๆดู วิธีการปลูกผัก เพราะเราเป็นคนชอบปลูก เราชอบปลูก เราชอบทดลอง คนที่ชอบปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นคนชอบลองของ <laughs> อย่างเราชอบลอง เขาบอกว่าอันนี้งอกยาก เราก็จะจับมางอกซะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างไปเลย เราชอบลอง ชอบต้นไม้ใบหญ้า เดี๋ยวแก่ตัวไปเราก็จะเป็นอยู่นาแล้ว อยู่บ้านสวนแล้ว อยู่นี่ให้ลูกๆบริหารไป ปลูกผัก เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นั่น สบายดี วันนี้สู้ไปก่อน ทำไปก่อน อืม เออ อืม เหลือตั้งหลาย หาที่ไว้ แตงกวา แตงกวาเข้าอนุบาลหนึ่ง โอเค อนุบาลหนึ่ง แล้วประมาณสักหน่อยเราก็จะเข้า อีกปหนึ่ง โอเค อันนี้เดี๋ยวหากระถางให้เขาก่อน โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปลูกแตงกวาง่ายๆ ใส่กระถาง แค่นี้นะ